ครับสวัสดีครับไปชมแกงครับผม มื้อนี้สิพาไปเที่ยวแกงสวยๆครับมีโอกาสได้เห็น บ่าวลำมูลนำทีมครับผมบ่าวลำมูลซอยผมหาสร้างพระอินทร์ในเด้อสามสิบกว่าปีเดี๋ยวผมก็หลงคือกันได้
โอ้มันหาพันบวก
คืออยู่หาพันโบกน้ำมูลเนาะ
ตั้งฉายาไว้หาพันบวก ไอ้น้ำสร้างพระอินทร์อยู่ตรงไหนน้ำสร้างพระอินทร์
ผมก็ว่าอยู่แถวนี้ละแนวมันบ่มีต้นไม้คือแต่เก่าเนาะมันหลงแล้วย่าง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 หาซอยกันเอา มาหอดมาถึงแกงค้อนตาดให้แล้วครับ ที่แนมเห็นเขียวสอุ่มอุดมสมบูรณ์สวยงามนั่นคือเกาะกลางน้ำวัดดอนตาดไฮในปัจจุบันครับเป็นเกาะที่พิเศษสุดเหมือนกับเกาะอื่นๆที่อยู่ในบริเวณเดียวกันหัวเกาะมีแกงค้อนตาดไฮถัดลงไปครับที่แนมเห็นอยู่นั่นครับมีแกงขั้นลืมเป็นแกงที่สวยงามมากครับเหมาะสำหรับลงเล่นน้ำล่องแกงมีโขดหินให้ชมสวยงามมากมายกว้างขวางยาวเหยียดถึงอีกฝากฝั่งหนึ่งข้ามไปมาหาสู่กันได้ครับ สมัยแต่พ่อแต่แม่เป็นสถานที่ที่สวยงามอุดมสมบูรณ์มากสองฝากฝั่งแม่มูลเต็มไปด้วยพืชผักผลไม้ ลงไปในแม่น้ำมูลสมบูรณ์ด้วยพันธุ์ปลานานาชนิดมาว่างไข่อยู่แถวนี้แหละครับ ศูนย์รวมเพาะพันธุ์ปลาก็ว่าได้เพราะว่ามีหาดทรายแกงหินพร้อมทั้งหมู่เกาะมากมายครับ ด้วยสาเหตุนี้เองครับทำให้ฝูงชนมากมายหลายถิ่นครับ หลั่งไหลเข้ามาหาอยู่หากินด้วยภูมิปัญญา หลักฐานที่หลงเหลือครับเบ็ดเพียกเบ็ดราวน้ำบกกระทันหันสงสัยกูน้ำบ่ทันเนาะครับ เต็มอยู่แถวนี้แหละครับดังฟืนดังไฟกลางคืนมาแสงสว่างระยิบระยับบ่เงียบเหงาแปลนเอิดเติดแนวนี้ได้ครับพักมีซีซ่อมต้นไม้ต้นตอกเกิดอยู่น้ำโขดหินนี่ก็พอมีให้เห็นอยู่ได้ครับพอได้สนห่มซุมือนี่จักไปไสเบิด เป็นอีกแกงหนึ่งของแม่น้ำมูลที่ยาวใหญ่กว้างขวางสุดลูกหูลูกตา น่าเที่ยวชมมากๆครับ ครับหลังจากที่เราชมอาณาเขตของแกงแล้วเรียบร้อยครับผมสิพาไปเบิงแต่ละกลุ่มลายหินที่ถูกแบ่งแยกออกโดยธรรมชาติอยู่เป็นหมวดเป็นหมู่ไผมันครับบ่ได้ปะปนกันเริ่มจากหินมะลึงคืงคางมองนี่ละก้อนครับ ครับนี่คือกลุ่มโขดหินมีโขดหินก็ย่อมมีถ้ำเป็นธรรมดา ที่ได้ใช้ยาแกงค้อนตาดให้กับจุดนี้ล่ะครับเป็นจุดที่สูงสุด เคยได้ยินเสียงน้ำโตนตาดบ่ครับนี่ล่ะครับน้ำโตนตาดมองนี่ล่ะครับดังไกลไปถึงยี่สิบกิโลเมตรเสียงดังฟังชัดครับเวลาฤดูน้ำหลาก เสียงดังฟังชัดแบบน้ำตกเลยครับ ครับ มีถ้ำอยู่กลางแก่งครับ ถ้ำกว้างมากครับ ยังมีน้ำขังอยู่ครับ บริเวณถ้ำบักใหญ่ครับอยู่กลางแก่ง ครับ นี่ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งครับ ผู้ร้ายครับถ้ำ ครับแต่ก่อนบริเวณที่แนมเห็นนี่เป็นหาดทรายครับ หาดทรายที่โพ โพนิดๆนั่นแหละครับหาดทรายกลางน้ำ หาดทรายใต้แก่งเพิ่นว่า สมัยกี่ เนี่ยครับที่หลงเหลือให้เห็นกันนิดๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ นี่ครับหาดทรายยังหลงเหลือให้เห็นนิดๆน้อยๆอยู่ครับ ครับแต่ก่อนก็ที่มีอุ้ม ต้นไม้ใหญ่ๆก็มี อุ้มหน่อยๆก็มีครับ พอได้เป็นแคมป์ บังแดด นี่ครับกลุ่มหินโบกมีตั้งเท่าไรโบกโบกละสามพันพันห้าห้าพันมีเบิดครับ มาชมความงามไกลๆครับ โบกหินสอดครับ เดินหินสอด เป็นเรื่องของธรรมศาสตร์สร้างสรรค์สวยงามมากครับเป็นหลุมเป็นบอเป็นโบกบางหลุมก็ทะลุ ยังบ่สุดบ่สิ้นในเรื่องความสวยงามน่าติดตามค้นหาคำตอบ แก่งคอนตาดให้มองนี่ครับมีคำตอบให้ทุกท่านที่มาเยือน เป็นคำตอบจากธรรมชาติผู้สร้างสรรค์เท่านั้นที่เป็นความจริงแท้แน่นอน ฝีมือริ้วรอยลีลาของธรรมชาติงามบ่ล่ะครับ นานเบิ่งแหน่ครับบางสิ่งบางอย่างงามกว่าเฮาจินตนาการ เป็นตาอ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อนนำผมอยู่บ่ครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่เป็นเพียงบางส่วนที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ยังมีอีกมากมายครับ บ่เห็นเลยที่บ่สร้างพระอินทร์ โอ้ยจังแม่นอยู่หม่องใดแล้วเนาะครับเดี๋ยวจังมาหาครับผม ว้ายค่ำแล้วบัดที่นี่ครับชมความงามอีกจักหน่อยครับ ทวนสายน้ำขึ้นเมื่อตามลำน้ำมูลครับที่แนมเห็นอยู่นั่นคือเกาะวัดดอนเลี้ยวตรงท้ายเกาะมีแกงอีกคือกันครับที่มีชื่อว่าแกงค้อนเลี้ยวแกงขั้นตดอนระหว่างตรงกลางเกาะมีอีกครับแกงหมักเฟืองแต่ละแกงห่างกันประมาณสี่ร้อยเมตรส่วนบริเวณหัวเกาะมีแกงบ้านแกงขาวสองแกงอยู่ติดๆกัน หันหลังกลับมาวัดดอนตาดให้อีกที่หนึ่งขวามือเป็นทางแยกน้ำอีกทาง ส่วนฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมก็เป็นทางน้ำอีกทางหนึ่งครับที่แบ่งแยกอ้อมเกาะ โค้งลงไปพุ่นนะครับหาแก่งคันลืม ฝากฟังที่ท่านผู้ชมแนมเห็นอยู่ขณะนี้คือฝั่งตำบลทรายมูล จุดพิกัดอยู่ที่สำนักสงฆ์หลังถ้ำบ้านหัวดอนหมู่สามหมู่เก้าบ้านค้อนสายหมู่หก เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ ที่มองเห็นแกงค้อนตาดให้ตั้งแต่หัวแกงโจนหอดท้ายแกงครับ โดยเฉพาะชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระจันทร์ขึ้น สวยงามมากครับบ่แพ้ที่อื่นใด ยังมีดีอีกครับสำนักสงฆ์หลังถ้ำมีอาณาเขตติดบริเวณแกงค้อนเลี้ยวแกงขั้นตอดอนตามด้วยเกาะวัดดอนเลี้ยวบอกได้เลยเป็นจุดชมวิวที่จุใจสุดๆครับ ที่มองเห็นอยู่ขณะนี้คือฝากฝั่งของตำบลคันไร ข้ามไปมาหาสู่กันได้ระหว่างสองฝากฝั่งสะดวกสบาย ใส่สถานที่แก่งแห่งนี้แหละครับ น่าเสียดายครับที่หาสร้างพระอินทร์บ่เห็น หรือว่าบ่อพระอินทร์ เอาไว้โอกาสหน้าถ้าหากบุญมาผลาฮอด ฝนบ่มาน้ำบ่ท่วมก่อน จังสิกลับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หาให้เห็นจนได้ล่ะครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับฝั่งสำนักสงฆ์หลังถ้ำ เป็นจุดที่ชมวิวที่สวยงามคือผมว่าบ่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นั่นครับ เบิ่งเบิ่งครับ ชมเบิ่ง สวยงามคือผมว่าบ่ครับ สมราคาคุยบ่ <laughs> เป็นแก่งที่ใหญ่ยาวเหยียดอีหลีครับ นี่แหละครับแก่งคอนตาดไฮ ที่มองเห็นได้ชัดเจนแบบนี้ก็เพราะว่าสถานที่ ตั้งสำนักสงฆ์หลังถ้ำนี่ครับ เป็นสถานที่ที่สูงพอสมควร ก็เล็กๆน้อยๆก็มีเด้อครับ บริเวณท้ายแก่งตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามีหาดทราย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าจังไดน้อครับ สวยงามถืกมกถืกใจพอกดไลค์กดแชร์ให้อยู่บ่น้อครับ <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าก็จังว่ากันใหม่ถ้ามีโอกาส ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งล่ะครับแนวใดสวยๆงามๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ